คือต้องบอกว่าพี่เปยเนี่ยเราก็คงแบบหลายๆคนด้วยแหละจับตาดูความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างอย่างนี้นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ย มันก็เหมือนจะมีความแบบ ความสงสัยหนึ่งก็คือการบล็อก
อืม
IG
อืม
สามี
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ที่มันดูคลุมเครือ
อืม
แล้วเมื่อไม่นานมาเนี่ยพี่เป้ยก็มีการลงคลิปที่ใส่ชุดเจ้าสาวสวยมาก
อา
โอ้จำได้เลยตอนนั้นชุดเนี่ยดูสิเป้ยสวยมาก
ๆสวยมากๆคือคลิปนี้นะคะสวยมาก แล้วก็มีการโพสต์แคปชั่นซึ่งยาวมาก
เออ
อธิบายเรื่องราวต่างๆเอาไว้
โอ้โฮ
ซึ่ง พี่เป้ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันครบรอบฉลองมงคลสมรสค่ะ
เออ
ก็เลยโพสต์แต่จริงๆแล้วมันต้องโพสต์วันที่ 28 เมษายน
จ้ะ
เพราะว่าเป็นวันครบรอบการแต่งงานจริงๆแต่ว่าในช่วงนั้นเรามีความรู้สึกว่าความรู้สึกของเรามันยังหาบทสรุปอะไรยังไม่ได้แต่ณวันนี้เรามีบทสรุปแล้วเราก็เลยโพสต์แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องโพสต์เพราะมันเป็นเครดิตที่เราต้องให้กับสถานที่
อ๋อ เออ อ๋อ
รวมถึงชุดด้วยค่ะที่เขาเนี่ยหอบกันมาให้เป้ยใส่
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องปกติของเราดาราอยู่แล้วก็คือ เขาอยากให้เราใส่ทีนี้เขาก็คงแบบ ถ่ายไปแล้วเมื่อไหร่จะโพสต์ด้วยเป้ยเลยแบบ
เออ
โพสต์ซะหน่อยแต่ว่าเขาก็อธิบายเรื่องราวไว้นะข่าวก็เลยว่าตอนนี้สถานะหรือบทสรุปที่ว่าบอกว่า
โอ้โฮ
ลงตัวแล้วอ่ะ
สวยมาก
คืออะไรซึ่งพี่เป้ยบอกว่าขออนุญาตไม่ตอบเรื่องสถานะแต่บอกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
เออ ค่ะ
อืม
เออ
ส่วนคลิปแคปชั่นว่าไม่มีการฉลองเป้ยขออนุญาตไม่พูดดีกว่าค่ะเพราะว่าลูกเป้ยอะเนาะก็จริงๆเขาคนก็น่าจะเข้าใจ
เออ
ในคำพูดตรงนั้นไปแล้ว
เออ
คงไม่ต้องเหมือนแบบว่าลงประเด็นไปอีกค่ะ
อืมๆๆ
ส่วนประเด็นก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าเป็นรักสี่เศร้าขออนุญาตไม่ตอบก่อนละกันค่ะความรู้สึกแย่ๆเนี่ยมันผ่านมานานแล้วค่ะมันไม่มีตรงนั้นแล้วทุกวันนี้มีความสุขดีค่ะเป้ยคิดว่าเป้ยรับมือได้นะคะณชั่วโมงนี้
อืม เก่งจังเนาะ
ณตอนนี้เป้ยโอเคมากแล้วลูกสองคนก็โอเคมากๆค่ะ
อืม
เป้ยแค่ตั้งใจอยากจะเซอร์ไพรส์กลับเจอเซอร์ไพรส์กลับและไม่อยากให้มันเศร้าเลย
เออ
คือเราผ่านแล้วเนี่ยมันอยากให้ทุกคนเข้าใจเราไม่รู้สึกอะไรกับโพสต์อันนี้ตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณ
เออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะไปโพสต์ขอบคุณในวาระโอกาสอื่นเราก็กลัวคนจะเข้าใจผิดว่าทำไมยังจะใส่ชุดอะไรอย่างนี้
เออ เออ
เราก็เลยคิดว่าอ้าวไม่อยากให้คนเข้าใจผิดก็ถือว่าโอกาสใช้วันฉลองมงคลสมรสนี่แหละเป็นโอกาสในการโพสต์แล้วก็
เออ
อืม
ขอบคุณสถานที่เสื้อผ้าทีมงานแล้วก็ช่างแต่งหน้าทุกๆคน
อืม
เออ
ที่ ทำให้แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย
เหรอ
มาช่วยเป้ยเพราะความตั้งใจของพี่เป้ยแรกๆคือเขาตั้งใจจะทำเพื่อเซอร์ไพรส์ครบรอบ12 ป
12 ปีงานแต่งวันนั้นน่ะเนาะ
ี ถูกต้องค่ะจริงๆเหตุการณ์ผ่านมานานแค่ไหน จริงๆมันไม่ได้อยู่ๆปุ๊บปั๊บแล้วจะแข็งแรงนะคะระยะเวลาต่างๆอ่ะตามเนื้อผ้าหลากหลายก็คือตามสถานการณ์ตามเวลามันไม่ใช่
เออ
อยู่ๆมาเจอปุ๊บทำใจได้เลยมันสะสมวันนี้นักข่าวก็ถามมันว่าพี่เป้ยโอเคขึ้นไหมพี่เป้ยบอกว่าไม่มีน้ำตาตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนี้
เออ เออ
ที่มันเกิดขึ้นค่ะเข้าใจและยอมรับ
โอ้โหเป้ยโคตรแกร่งเลยเนาะ
โอ้ เข้มแข็งมาก
เออจิตใหญ่มากเลย
มันต้องผ่านตรงจุดนั้นมาก่อนเนาะถึงจะพูดได้ขนาดนี้นะก็ต้องให้กำลังใจ
เนอะ ใช่
ใช่โอ้ตอนนี้แบบงานแม่เป้ยจึ้งมากนะคะก็
ใช่เยอะมาก
เป็นผู้หญิงที่แกร่งอ่ะและดูแลลูกเนาะเป็นแม่ที่น่ารักมาก
และล่าสุดเหมือนจะได้พรีเซนเตอร์อีกตั้ง4ตัว
โอ้ โห
ก็ไปแบบว่าช่วยพี่เป้ยหน่อยพี่เป้ยต้องดูแลลูก
เนาะ เออใช่แล้วก็
เห็นเขาลงอะ ช่วยเป้ยหน่อยเป้ยขายอะไรก็ช่วยเป้ยหน่อย
อืม
<laughs> เพราะว่าเป้ยต้องดูแลลูก
support พี่เป้ยนะคะ
รักเอ็นดูจ้ะ
อืมเนาะ